สวัสดีนะคะ วันนี้มา กันแบบรวดเร็วนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียแนวทางวันนี้เด่น 86 นะคะ กันกับหัวหนี 89 วันนี้ก็เด่นรอง 57 58 นะคะ กันให้อยู่ที่ 5 ชุดค่ะ กันให้ 5 ชุดนะคะ 5 ชุดอยู่ที่ 79 76 91 94 64 กลับหัวหนีให้นะคะ นะกลับหัวหนี ให้ด้วยก็เลยเยอะนะคะ ตามนี้เลยนะคะ วันนี้จัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้มาเร็วเคลมเร็วนะคะ ไปเร็วมาไวนะคะ ไปไวมาเร็ว นะคะ วันนี้งานเยอะนิดนึงรีบมาจดกันให้ดู ขอให้ได้ขอให้โดนฟัน 8 นะคะตัวนี้นะคะ ฟันที่ 8 รองก็ 6 นะคะ หรือไม่จะรอง 5 ก็ได้นะคะ นะ เพราะว่าถ้ารอง 6 มันก็จะกลับหัวหนี เพราะฉะนั้นสายรูดฟัน 8 รูด 5 ได้นะคะ 8 กับ 5 นะคะ เม็ดเดียว 86 ค่ะเพื่อนๆกับหัวหนี 89 แค่นั้นเองเม็ดวัดดวงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย